เอาละครับดูในรายละเอียดอีกนิดนึงนะขยาย concept เหล่านี้บอกว่าเมื่อเกิดนะเกิดมาทุกชีวิตจะมีร่างกายมีความแตกต่างอันนั้นความเป็นมนุษย์เหมือนกันและอัลลอฮ์ก็บอกว่า คนที่อยู่ในสถานะที่ใกล้ชิดกับพระองค์คือคนที่มีความยำเกรงร่างกายความบกพร่องหรือสิ่งต่างๆไม่ได้เป็นตัวบ่งบอกคุณค่าความโดดด้อยในชีวิตของเรามนุษย์ก็มีหน้าที่ที่จะใช้ชีวิต จะลองผิดลองถูกจะใช้ชีวิตแล้วพระองค์ก็ให้อิสรภาพในการตัดสินใจกับเรา แล้วเมื่อเราตัดสินใจแล้วเราก็รับผิดชอบในสิ่งที่เราทำแค่นั้นเอง นะครับพอมาเดินทางไปถึงจุดของความตายโลกเนี่ย เป็นโลกใบแรกที่อยู่ในครรภ์ของมารดาเก้าเดือน ทุกคนผ่านมาหมดเลย มีใครจำได้ไหมว่าเกิดอะไรขึ้น ที่นั่นมั่ง อัลลอฮ์ให้ลืมหมดเลยนะ แล้วเด็กทุกคนเกิดมาเนี่ยร้องหมด ร้องเพราะกลัวว่าความปลอดภัยที่เคยมีอยู่ในนี้มันไม่มีแล้วต้องมาดิ้นต้องมาเจอกับอะไรเด็กที่ไม่ร้องมีไม่กี่คนในประวัติศาสตร์นบีอีซาเกิดมาไม่ร้อง นะครับอันนี้คือสิ่งที่ถูกยืนยันไว้แต่ว่าทุกคนเนี่ยเพราะว่ามันผ่านโลกที่อยู่ในครรภ์ของมารดาเราแล้วก็ออกมาข้างนอกโลกที่หนึ่งจำไม่ได้เลย แค่เจอสัมผัสกับตัวเองก็จำไม่ได้ อย่าไปนับย้อนหลังไปโลกที่มันหลังจากนี้เลยใครจะไปอะไรได้ชาติไหนชาติไหนคงจะจำกันไม่ได้หรอกนะแต่ว่าเอาเริ่มต้นจากตรงนี้ก่อนนะครับโลกใบที่สองก็คือโลกใบนี้ คือโลกดุนยาเนี่ยที่เราใช้ชีวิตอยู่นี่แหละสั้นยาวไม่เท่ากันแต่ละชีวิตแต่ละคนแล้วก็เมื่อตายไปแล้วดวงวิญญาณแยกออกจากร่างไปแล้วร่างเราก็ฝังลงดินจะเผาจะทำอะไรก็แล้วแต่มันก็ย่อยสลายไปนะครับแล้วก็ดวงวิญญาณเรานะครับอัลลอฮ์จะให้อยู่ในโลกเขาเรียกว่าอาลัมบารซัก ไม่ว่าคนจะตายไปก่อนหน้านี้สักกี่เจนกี่รุ่นก็จะรอคอยและพำนักอยู่ในโลกแห่งสุสานเพราะฉะนั้นในหลักการอิสลามก็คือดวงวิญญาณทุกดวงไม่ได้ไปเพ่นพ่านอะไรที่ไหน มีที่อยู่หลังจากที่เขาที่ที่เขาเสียชีวิตแล้วโลกแบบนี้อัลลอฮ์ก็จะ เก็บดวงวิญญาณไว้เพราะฉะนั้นบางทีเนี่ยไอ้ความเชื่อเรื่องผีสางมันมาผูกกับเรื่องของจิตวิญญาณอะไรต่างๆมันก็เลยทำให้มนุษย์เราเนี่ยก็ทึกทักเอาว่าชัยฏอนหรืออำนาจแบบเนี้ยมันมาทำให้เราเชื่อไปในแบบที่แตกต่างกัน ในโลกของสุสานนี้เป็นช่วงหนึ่ง เมื่อถึงเวลาที่โลกใบนี้มันสิ้นสุดลง วันกิยามะห์มาถึงอัลลอฮ์ก็จะให้นะครับมีคนเอาเถ้ากระดูกมาโปรยใส่หน้านบี กุลไมยุฮยิลอิซอมะวะฮิยะรอมีมใคร จะทำให้เถ้ากระดูกที่เป็นผงเนี่ยมีชีวิตขึ้นมาได้อีก นบีก็บอกกุลยุฮยีฮัลลซีอันชาอัวละมะรอ พระผู้เป็นเจ้านี่แหละจะเจ้าให้เกิดเจ้าเกิดขึ้นเหมือนกับตอนที่พระองค์สร้างเจ้าในครั้งแรกเพราะฉะนั้นโลกแห่งสุสานใบนี้พอถึงเวลาที่จุดเปลี่ยนผ่านแล้วเนี่ยอัลลอฮ์ก็จะให้ มนุษย์ได้ฟื้นคืนชีพมานะครับแล้วก็มารับคำพิพากษา เพราะฉะนั้นวันนี้ วันแห่งการพิพากษาใครเคยเอาเปรียบเรา ใครเคยอธรรมกับเรา แล้วเราเอาความยุติธรรมนั้นไม่ได้ ในวันนั้นเจ้าของสิทธิ์จะได้รับสิทธิ์นั้นจากพระองค์นี่คือความยุติธรรมของพระผู้เป็นเจ้าแล้วมันเอาเงินซื้อไม่ได้ วันนี้ทนายสมชายนิลไพจิตร ตายไปหลายปีแล้ว ที่ตายที่เป็นประเด็นยี่สิบห้าเมื่อวานนี้แล้วจบแล้วแปดสิบกว่าชีวิตเอาความยุติธรรมคืนไม่ได้ แต่อัลลอฮ์บอกเลยว่าวันนี้ไอ้คนที่ทำเนี่ยจะไปรับ ฟังคำพิพากษาแล้วถ้าคุณทำเขาทำเขาไว้แบบไหนนั่นคือสิ่งที่คุณก็จะได้รับเหมือนกัน นะครับนี่คือความยุติธรรมจึงทำให้ muslim ทุกคนมั่นใจว่าเอาละนี่คือสิ่งหนึ่งที่พระผู้เป็นเจ้าเตรียมเอาไว้แล้วเมื่อพิพากษาทวงคืนสิทธิ์ต่างๆแล้วก็ตอบแทนความดีและก็ความชั่ว ใครทำดีก็ไป ในทางที่ดีใครทำไม่ดีก็ไปเผชิญกับสองทางนี้มีแค่นี้แหละ มันก็อยู่ที่เราว่าเราจะเลือกกำหนดทิศทางการใช้ชีวิตเราจากตรงนี้ จะไปสุดท้ายปลายทางที่ตรงไหนนะครับนี่คือคอนเซปต์ชีวิตง่ายๆที่อิสลามบอกไว้แล้วก็เรื่องนี้เดี๋ยวเราจะคุยกันในเรื่องของวันสิ้นโลกว่าสัญญาณของวันสิ้นโลกหรือสิ่งที่ถูกกล่าวไว้มีอะไรบ้าง